สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Match Point นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมนะครับ วันนี้อยู่กับคุณปาล์มพสิทธิ์และผมท๊อป_ชลภัทรนะครับ
ครับ
ก็นี่รายการเรานี่หมดเดือนนี้ก็ 1 ปีแล้วนะ
โอ้โห
อยู่ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะอยู่
สุดยอดเลยอ่ะ
กันถึง
โอ้โหขนลุกมากเลย ผมจำได้เลยวันแรกที่กำลังจะจัดรายการเราโอ้โห
<laughs> แล้ว นี่เหรอครบปีหนึ่งพอดีเลยเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ใช่เนี่ย สิ้นเดือนนี้ก็ปีหนึ่งพอดีเราเริ่มรายการ 1 มกราคม
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ตอนนี้มีข่าวว่าซีซั่น2กำลังเจรจาอยู่
มาแล้วโอ้โห
นะครับเห็นว่าซีซั่น2จะเปลี่ยนพิธีกรหมดเลย
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าที่อื่นไม่เห็นไม่น่าเชื่อปีหนึ่ง
นะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
คุณ
ไม่น่าเชื่อตรงนี้
หลบหลีกก็ดีมาก
หรือไม่ก็เห็นแหละ
นะ
แต่เขายังไม่ว่าอะไรเท่านั้นเอง
เป็นตัวแสดงแทน
จริงๆไม่ใช่ผมหรอกผมปาล์มพสุดตัวปลอม
เหรอแต่เขาบอกว่าน่าจะเห็นแหละแต่เขาไม่ทัก
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวครบซีซั่นก็ทักพอดี
น่า <laughs> จะอยากหลังนะ ครับ
ไม่น่าโยนเข้าตัวเลย
นะ
<laughs> ครับ
วันนี้นะครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลยุโรปที่เยอรมันนี่ก็มีหิมะตกใช่ไหมบางสนามเตะไม่ได้
เกมที่มิวนิก บาเยิร์นจะเล่นกับยูโนเบอร์ลิน หิมะตกหนักแล้วก็นอกจากฟุตบอลจะไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าห้ามประชาชนออกจากบ้านเลย
ครับ โอ
คือมันหนัก้มากจนไม่สามารถ คมนาคมก็ไม่ได้แล้วก็รถติดยาว10กิโลก็เลยทำให้เกมบาเยิร์นกับยูโนเบอร์ลินเลื่อนไป
ครับ
ขณะที่เมืองอื่นๆน่ะก็อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำอย่างเกมกลัดบัคเมื่อวานนี้ที่ผมบรรยายก็ประมาณสัก4องศา
โอ้หนาวเนาะ
ใช่หนาวหนาวจัดนะฮะ
นะครับส่วนบ้านเรานี่เมื่อวานนี้ก็มีบิ๊กแมตช์นะครับไม่เลื่อน
ครับ
ไม่มีหิมะตกนะครับบ้านเรา
แต่อยากให้เลื่อนเพราะว่าร้อนจัดเจ้าบ้าน
ร้อนมาก
ใช่
นะครับเมื่อวานนี้
นำก่อน 2-0 นะ
ใช่การท่าเรือเจอกับ BG
ครับ ก็ปรากฏว่านำ
นะครับ
2-0 แล้วก็มาโดนแซง 3-2 ไม่รู้เล่นยังไงนะครึ่งแรกนำ 2-0 แต่เมื่อวานนี้ เกมต้องบอกว่าสมพรยศผู้รักษาประตูของท่าเรือโอ้โหเซฟกระจุยเลย
เหนียวนะ แล้วเกมสนุกด้วยมีโอกาสเข้าทำกันเยอะทั้งสองทีมเลย
นะฮะ ใช่ ใช่นะโค้ชธงนี่สถานการณ์ไม่ดีด้วยตอนนี้เพราะว่าใน AFC Champions League ก็แพ้รวด
ครับ
แล้วก็หลายคนมองว่าเกมนี้ถ้าแพ้อีกเนี่ยสถานการณ์ของโค้ชธงธงชัยสุโกกีอาจจะไม่ดี นะฮะเมื่อวานนี้โดนไปก่อน2เม็ด
นะครับ ใช่
นะแต่ว่ามาเจอลูกมุ้ยยิงลูกสุดท้ายโอ้โหยิง
สวยมากเนาะ ตอนนี้ตั้งแต่ในฟุตบอลโลกแล้วที่เราเห็นผลงานของมุ้ยนะครับขนาดตอนบอลโลกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์นะ
ครับ
เกมเจอกับสิงคโปร์นี่ก็มีส่วนร่วมให้เราเก็บ3แต้มได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ก็โชว์สเต็ปจังหวะที่ได้ประตูในช่วงทดเวลาที่ทำให้ทีมชนะ 3-2 สวยตั้งแต่จังหวะแตะหลบไปนะ
ใช่
ที่แตะหลบกองหลังก่อนจะยิงเนี่ย
โอ้โหขนาดทางฝั่งของ ท่าเรือนำก่อนแล้วก็หลายคนก็มองว่าเกมนี้
เนาะ
BG เสร็จแน่นอน
ครับ
นะเนื่องจากฟอร์มไม่ดีแต่ว่าพลิกสถานการณ์กลับมาได้ทางโค้ชโชค โชคทวีต้องออกมาขอโทษแฟนบอลนะ
ครับ
ยอมรับว่าไม่มีข้อแก้ตัวจากความพ่ายแพ้นะครับก็ได้แสดงความยินดีกับ
โอ้
BG ไปด้วย
ครับ
นะจริงโค้ชโทงนี่ก็เป็นอดีตเด็กเก่าท่าเรือนะเห็นว่าผมมี Facebook เป็น friend กันอยู่ใน Facebook ก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนท่าเรือค่อนข้างดี
ครับ
นะครับก็ BG นี่11 นัด 24 คะแนนส่วนท่าเรืออันดับ 3 ครับ 12 นัด 20 คะแนนเท่าเดิม
ครับประเด็นที่หลายคนพูดถึงก็คือธีรศิลป์แดงดานะครับอายุแม้ว่าจะมากแล้วนะแต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ย
แต่ก็ยังไหว
หากองหน้าแบบธีรศิลป์สำหรับทีมชาติไทยนักเตะรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีนะสไตล์แบบนี้เนาะ
ก็กองหน้าที่เป็น striker จริงๆเนี่ยอย่างสุภชัยก็ดูเหมือนฟอร์มตกไปช่วงหลังอดิศักดิ์ไกรษรก็เจ็บบ่อยนะขณะที่สุพนัทนะฮะหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆเอกนิษฐ์ก็ดูจะเป็นลักษณะเป็น
ครับ
winger เป็นปีกมากกว่าไม่ได้เป็นกองหน้า
ครับ ใช่คือธีรศิลป์เนี่ยเก็บบอลดี
ครับ
จ่ายบอลคมด้วย
ใช่
แล้วก็ยิงบอลได้ต่างหาก
ใช่คือการ
ลูกโด่งก็ดีด้วยนะ
วางเท้าดีจังหวะง้างเท้ายิงนี่ผมว่าถ้าเกิดแกมีเวลานะบอลแทบจะตรงกรอบทุกลูกอะนะครับ
ครับ คือถ้ามีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งในการแต่งบอลนี่สบายเลย
โอ้โห ก็เอาไปเล่นที่บ้านเลยบอลอะ <laughs> ธีรศิลป์นะ
นานไป นะครับเมื่อวานเกมนี้นี่ว่าที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยไปดูด้วยนี่
ใช่ก็ไปโผล่มีกล้องจับออกมาแกอยู่ตรงหน้ากระจกนะ
ครับ
ก็เป็นมาซาทาดะอิชิอินะครับ
มั่นใจเปล่าได้เป็นแน่นะจะมีเซอร์ไพรส์เปล่า
ก็อย่าไปหักเขาแล้วกัน
เอาล่ะสรุปมาเป็นประธานเทคนิคต่อ
<laughs> ครับ
ฮาเลยนะ
ปรากฏคุมท่าเรือ
คุมท่าเรือ
ฉีก
แล้วเอาโค้ชอ้นไปคุมทีมชาติ
ใช่ นะฮะโอ้โหแล้วดูดิคนก็พยายามไปจับภาพก็ยังอุตส่าห์เห็นแกนั่งนิดเดียวนะฮะในกรอบนะก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับรอแค่
เราเน้นไทยๆครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
ครับ
นี่แกไปหลบอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เนาะกล้องก็ยัง
ซอกตึกหรือเปล่าหรือไง
ไปถ่ายได้นะครับ
ครับ
ก็ตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า
คนซ้ายใช่ไหมอิชิอิ
คนขวาสิ
เสื้อชมพูอ่ะ
คนซ้ายนี่แฟนบอลมาใช่ไหมมาขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
นี่ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
อย่างนะว่าที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่
ครับ
อย่าลดพระป่าคว่ำนะครับ
<laughs>
เพราะช่วงนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
คืออย่าไปเกิดอะไรสักอย่างที่ไปสะกิดตะลิ่งหรือสุดท้าย อีกที่หนึ่งไปปลดปาปาส แล้วก็นี่ก็ตั้งแทนปาปาสอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
ครับโอ้โห มั่วกันใหญ่เลยนะครับ
ที่นี่เมืองไทยฮะเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
อิชิอิผมว่าเขาน่าจะชินแล้วแหละมาเจออะไรแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันเนาะ
ชิ นใช่นะฮะ
นะครับก็คาดว่าเกมแรกของอิชิอิถ้าได้เซ็นสัญญาคุมทีมชาติไทยก็เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
ก็คือจะเป็นเกมอุ่นเครื่องในวันที่1 มกราคม
ครับนะครับต่อจากนั้นจะเป็นเอเชียนคัพซึ่งเราจะเตะ3แมตช์นะครับก็เตะช่วงกลางมกรา
นะครับ ใช่
นะครับเดี๋ยวดูสัญญาว่าจะเป็นระยะยาวหรือว่าระยะสั้นรอให้จบช่วงเหมือนกับเปลี่ยนไม้ต่อใช่ไหมสำหรับนายกสมาคมฟุตบอล
รอเรื่องของการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวรอดูว่าอิชิจะได้ทำประมาณกี่เดือนตอนแรกว่า4
ครับ
เดือนแต่ก็คงสุดท้ายแล้วก็คงจะปีนึงแหละผมว่าน่าจะได้ทำอย่างน้อยปีนึง
นะครับ
ครับ
ส่วนเมื่อคืนนี้นอกจากเรื่องของฟุตบอลสโมสรยุโรปแล้วนะครับที่เราติดตามกันก็คือการจับสลากแบ่งกลุ่มยูโร 2024 รอบสุดท้ายที่จะไปเตะที่เยอรมนี
เห็นบอกเมื่อวานก็การจับสลากก็มีผลกระทบนะเพราะว่าเจอหิมะตกแล้วก็เจออากาศเย็นจัดก็เลยทำให้เหมือนกับการเดินทางไป
ครับ อ๋อ
ร่วมงานอาจจะมีการชักช้าไปบ้างแล้วจะจับไม่ดูเวลาเลยอาร์เซนอลเตะจับช่วงเวลาเดียวกันเลย
เนาะ คนจะดูบอลด้วย
คนไม่ได้สนใจเลยจนมาแบบถ่าย Twitter อ๋อจับสลากไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เลยไม่ได้ลุ้นเลยนะ
ครับก็อิตาลีนี่แชมป์เก่าแต่ว่าอยู่ในโถที่
นะ ครับ โอ้โหโถสี่เลยเนาะ
4 ใช่นะก็ตามคาดครับเจอกรุ๊ปออฟเดท
ครับ
นะอยู่กับโครเอเชียแล้วก็สเปนแต่จริงถ้ามองในกลุ่มนี้ถ้ามองจากผลงานสเปนของเดลาฟูเอนเตสเนี่ย ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ
อืม
รวมไปถึงโครเอเชียด้วยโครเอเชียช่วงหลังก็ฟอร์มตกไปเยอะ
ครับ อืม
นะครับขณะที่อังกฤษนะฮะเจ้าพ่อรอบคัดเลือก
อ่า
สายไม่หนัก
ครับ
อังกฤษนี่ขยันเจอนะพวกเดนมาร์กอะไรพวกนี้นะ
เนาะ
เจอประจำนะเดนมาร์กเนี่ย
ใช่ของอังกฤษในนัดแรกจะเจอกับเซอร์เบีย 16 มิถุนายนนะครับ
สบาย
อังกฤษอยู่กับสโลเวเนียเดนมาร์กแล้วก็เซอร์เบีย
นี่คนขวาครับนาเกลสมันยิ้มไปเถอะล่าสุดไคฮาแวร์ตเล่นแบ็กซ้ายอ่ะ
นี่ แล้วนี่คาราเบตนี่เขาเล่นทุกตำแหน่ง
งานหนัก
รอประตูได้ไหมรอไปประตู
โอ้โหหนักงานหนักผมบอกเลยเยอรมันเนี่ยมีแววโอ้มีเจโรจิบุฟฟอนกับซาบิเคดิราคนขวานี่เป็นเวสลีย์สไนเดอร์นะหลายคนจำใช่ไม่ได้ริคาโดควาเรสมา
<laughs> เออ ครับ เดี๋ยวบุฟฟอน
ใช่
69โอ้ไม่ใช่เลขท้าย2 ตัวเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะบุฟฟอนนี่ก็จะมี199มี299 อันนั้นบุฟเฟ่
เอาละ เอาบุฟเฟ่
โทษทีไม่ทัน
เอาละขอบคุณ
โทษที
<laughs> โยนมาเร็ว
ผิดจังหวะไปนิดนึงนะฮะอ่ะก็ไปดู
ครับ
ผลจับสลากหน่อยครับ
กลุ่ม A นะครับก็มีเจ้าภาพเยอรมนีมีสกอตแลนด์สกอตกับเยอรมนีจะเล่นเป็นคู่เปิดสนาม
มีอะไรบ้าง
14 มิถุนายนนะครับและกลุ่ม A ก็ยังมีฮังการีสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โห
กลุ่ม B มีสเปนโครเอเชียอิตาลีอัลเบเนียกลุ่ม C มีอังกฤษนะครับสโลเวเนียเดนมาร์กเซอร์เบียแล้วก็กลุ่ม D นะครับฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ออสเตรียและก็ทีมที่ชนะในเพลย์ออฟสาย A ซึ่งในเพลย์ออฟสาย A เนี่ยมีทีมอย่างเวลกับโปแลนด์นะเดี๋ยวต้องตัดกันเอาทีมเดียวอ่ะมันมี 4 ทีมอ่ะ
โอ้โห ถ้าแต่โปแลนด์ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเวลส์ก็ได้
ครับ นะครับกลุ่ม E ก็มีเบลเยียมสโลวาเกียโรมาเนียแล้วก็ทีมชนะเพลย์ออฟสาย B นะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่ม F มีตุรกีโปรตุเกสแล้วก็เช็กแล้วก็ทีมชนะสาย C
กลุ่มนี้โหดใช้ได้เหมือนกันนะจริงๆแล้วกลุ่ม
เนาะ
F เนี่ยส่วนในกลุ่มของเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
เจอสวิตเซอร์แลนด์ถ้าเราจำมันได้ผลงานเวลาเล่นรอบสุดท้ายพวกเขามักจะเป็นทีมที่แบบดู underrate อ่ะคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืม ครับ
นะฮะยุคสดานชากิรีจักรยานอากาศเวลาไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ย
อ่า
สวิตเซอร์แลนด์จะเป็นจอมแสบแต่ดูแล้วเส้นทางเยอรมันไม่ยากนะครับก็สกอตแลนด์ก็ไม่ได้เล่นในฟุตบอลยูโรมาค่อนข้างนานนะ
อืม ครับ อืม
ถ้าไม่เพิ่มทีมนี่สกอตแลนด์ไม่มานะ
เนาะนะครับก็รอบแรกนี่เอาอันดับ1กับอันดับ2เข้ารอบแน่นอน
ครับ
แล้วก็อันดับ3อีก4ทีมนะครับก็จะเป็นรอบ16ทีมสำหรับรอบ2นะที่จะผ่านมารอบ16ทีมแล้วก็เล่นน็อกเอาท์กัน
ใช่ ก็ปีหน้าติดตามได้นะสำหรับในส่วนของยูโรปีหน้านี่นอกจากฟุตบอลยูโรและโอลิมปิกด้วยนะที่ปารีสทัวร์นาเมนต์เยอะปีหน้านะครับ
นะครับ เออ ครับปียูโรครั้งนี้จะมีเชียร์ยูโร มาอีกไหม
ถ้ามาช่วยมาให้เร็วหน่อย
นะ
นะฮะได้ข่าวผู้บรรยายเตรียมไม่ทัน
นะ นะ
ได้ข่าวนอนห่มผ้าอยู่เชียร์ยูโรเอามาเร็วพับผ้าลงเชียร์ยูโรหน้ามันมาเลย
แอโร่ซ้อมมาอยาก นะ จำได้ปีที่แล้วครั้งที่แล้วยูโรครั้งที่แล้วที่แบบเร่งด่วนจริงๆ
ใช่
นะครับรู้กันไม่กี่วัน
เชียร์ยูโรมาแทบไม่ทัน
นะต้องไปดูลิขสิทธิ์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ครับจะถ่ายกันยังไงสำหรับบ้านเราส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับอาร์เซนอลจริงๆแล้วเจอกับวูฟเนี่ยนั่งดูไฮไลท์นี่อาร์เซนอลโอกาสเยอะมากแต่ชนะแค่ผลต่างลูกเดียว
ผมมานั่งดูถ่ายทอดสดอยู่โอกาสในครึ่งแรกเยอะมากแล้วก็
ครับ
ดวงซวยด้วยเอาว่าตรงมีชนเสาชนคานอะไรแล้วก็ปิดเกมไม่ได้
อ่ะ ครับ
แล้วพอนำ 2-0 นะมีช่วงเวลา timing เหมือนมัน โชว์เก๋าอะอาร์เซนอลคือปล่อยให้วูฟแฮมตันเล่นปรากฏว่า
เออ
วูฟแฮมตันเนี่ยปีที่แล้วอาร์เซนอลถล่ม 5-0 อาจจะด้วยความที่อาร์เซนอลเล่นไปสักพักแล้วดูว่าเฮ้ยได้2ประตูเร็วแล้วเล่นสบายๆปรากฏว่ามีช่วงผ่อนเกม
ครับ
แล้วช่วงผ่อนเกมอะ ปรากฏวูฟก็ทำไม่ได้
อืม
จนก็อาร์เซนอลคิดว่าคงไม่มีอะไร หลังจากนั้นกลายเป็นว่ามาได้ประตูไล่
อืม
1-2 ทีนี้ละส่ำครับช่วงที่โดนไล่
เนาะ
1-2 เนี่ยเกือบโดนตีเสมอ 2-2 ด้วยผมว่าเกมนี้อาร์เซนอลประมาทไปนิดนึง
เสมอ ครับคือเมื่อคืนนี้ผมชอบประตูที่2ของอาร์เซนอลมากเขาทำสวยจริงนะ
โอ้โหทำสวยมากอ่ะใช่เขาทำสวย
โอเดการ์ดเป็นคนปิดสกอร์ที่แบบมีหลายจังหวะที่อาร์เซนอลขึ้นเกมมาสวยงามมากนะครับคือตอนนี้ถ้าดูสถิติอาร์เซนอลเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเท่ากับลิเวอร์พูล
ครับ
ที่ 11 ประตูแต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาก็คือเกมรุกแชมเปี้ยนส์ลีกเขายิงลองไป 6-0 ใช่ไหม
ใช่ยิงรอง 6-0
6-0 แล้วเกมนี้ก็โอกาสเขาทำก็เยอะอีก
ใช่ก็ด้วยความที่กาเบรียล เกซุสกลับมานะฮะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียสลับกับไคฮาแวร์ตซ์ก็ยังพอยิงได้บ้างก่อนหน้านี้ช่วงเคซุสเจ็บเอ็นเคเทียเคยแฮตทริกจะได้ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดไคฮาแวร์ตซ์ก็ยิง2เกมติด
อืม
ก็ถือว่าอาร์เซนอลยังรักษาสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกแต่กระท่อนกระแท่นนะถ้าจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วชนะเบรนท์ฟอร์ดแค่ลูกเดียวก็นาทีสุดท้ายเหมือนกันใช่ฮาแวร์ตซ์นาทีสุดท้ายแต่ก็เป็นเกมที่บางทีแฟนอาร์เซนอลอาจจะมองว่าเฮ้ย
อืม อ่า อืม ฮาแวร์ตใช่ไหม
เล่นแบบนี้ดูแล้วปลายทางอาจจะเสร็จแมนซิตี้แต่มันให้มองอีกมุมหนึ่งว่าสุดท้ายเกมแบบนี้พวกเขาเอาตัวรอดแล้วได้3คะแนนที่ต้องการ
ครับ ใช่ก็ทางมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลก็ออกมาบอกว่ารู้สึกเสียดายอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วถ้าดูจากโอกาสน่าจะได้มากกว่า2ประตูแต่เก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าโอเคนะครับทีมมีโอกาสลุ้นประตูหลายครั้งตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยชนะทุกรายการ5นัดติด
ครับ
และอาร์เซนอลก็บอกว่าช่วงนี้นี่ คือเหมือน3วันเตะทีอ่ะถ้าฟอร์มแบบนี้ทำได้แบบนี้ทุกๆ3วันก็น่าจะดีแล้วก็มีลุ้นแชมป์เหมือนกัน
ใช่นะฮะอาจจะเป็นเกมที่
นะครับ
หนืดหน่อยแต่2นัดหลังสุดก็6แต้มนะเพราะฉะนั้นแฟนอาร์เซนอลก็อาจจะต้องปล่อยให้บางทีเกมอาจจะไม่ได้ดีมากหรืออาจจะมีโดนด่าบ้างไปผ่อนเกมอะไรเงี้ยแต่เป็นอย่างน้อยก็เป็น3คะแนน
ครับ ครับก็จบคืนวันเสาร์ไปนี่ตอนนี้อาร์เซนอลนำอันดับ2แมนซิตี้อยู่4แต้ม
ผมเนี่ยไป ให้ทัศนะว่าอาร์เซนอลจะชนะ 5-0
เหรอ
และด้วยความพี่ชัยไม่ยอมก็บอกจะชนะ 6-0 คืออยากจะชนะผมอะแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อนะ
อยากจะชนะอยากจะรู้สึกว่า กูขอชนะหน่อยอะไรเงี้ยใช่
เนาะให้ดูเยอะๆไปหน่อย
ถูกต้อง
นะครับแต่ว่ายิงได้2ลูกแต่ดูโอกาสเยอะจริงๆอาร์เซนอลแล้วระบบการเข้าทำเนี่ยในกรอบเขตโทษของวูฟผู้เล่นอาร์เซนอลอยู่กันเยอะไปหมดเลยนะครับรูปแบบดีมากนะครับ
ใช่โอกาสเยอะโอกาสเยอะ นี่ดีกว่าของจริง
นี่ครับ
เตะดึกด้วย
นิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้กลายเป็นนิวคาสเซิลผูกขาดการชนะแมนยูในช่วง3นัดหลัง
ในรอบ
เล่นที่
51 ปีนะ
คือเล่นที่ไหนจะเล่นเหย้าเล่นเยือนอ่ะนิวคาสเซิลก็ชนะตอนนี้
แล้ว3เกมหลังสุดเนี่ยรวมที่เจอแมนยูเนี่ยนิวคาสเซิลผู้เล่นเจ็บประมาณ 7-8 คนน่ะ
เนาะ
ก็ปรากฏว่าชนะเชลซี 4-1 เสมอเปแอสเชแบบน่าชนะ 1-1 แล้วก็ชนะแมนยูไนเต็ดคือผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีปัญหาเลยขาดแดนเบิร์นนะฮะขาดแมตต์ทาร์เก็ตก็โยกลิบลาเมนโตไปเล่นแนวรุกนะฮะใช้ทางอิซักอามิรอนกลางไม่มีโตนาลี่คนบอกโหนิวคาสเซิลนี่ไม่มีโตนาลี่นะเดี๋ยวต้องไปเอารูเบนเนเวสแน่เลย ปรากฏว่าไอ้ช่วงไม่มีโตนาลี่ทีมก็ชนะ
ครับ
ปกติ
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยจริงๆโอกาสแรกของเกมเป็นของแมนยูก่อนนะครับลูกยิงของกานาโชแต่เหมือนคนต่อยหมัดแรกได้ก่อนหลังจากนั้นเป็นอีกฝั่งหนึ่งต่อยยับอ่ะ
ถูกต้อง
คือโดนบุกยับเลยอ่ะคือแมนยูนี่แทบ จะโดนกดอย่างเดียวนะครับ
เหมือนตั้งหลักได้จริงๆประตูที่แอนโทนีกอร์ดอนทำได้เนี่ย เข้าสูตรเลย ออกข้าง tap in
ข้าง อ่า
ซึ่งจังหวะที่ออกข้างเนี่ยถ้าไปดูภาพช้าย้อนหลังจะเห็นว่าวันบิซาก้ารู้ตัว
อ่า
ขอนะว่าตูโดนแน่ช็อตนี้แต่ด้วยความที่
อ่า ฮะ
ตั้งหลักไม่ทันน่ะ
อ่าฮะ
ตั้งหลักปุ๊บ sprint ไม่ทัน
อ่าฮะ
ไม่แปลกใจที่ภาษากายไปย้อนดูภาพช้านะ
อ่า
จังหวะที่ปาดเข้ามาวันบิซาก้าพยายามจะสไลด์แล้วคือเขารู้แหละนึกออกว่าเหมือนร่างกายเฮ้ย
อ่าฮะ มาแน่
มาแน่ตัวนี้แต่แบบ
อ่า มันไม่ทันละ
ไม่ กึกไม่ทันก็เลยทำให้เสร็จเรียบร้อย
เมื่อวานนี้เนี่ยด้านขวานี่ก็หลุดเยอะพอสมควรนะ
เยอะเยอะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยแม็กควายก็ช่วยไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ถูก
คือเมื่อวานเนี่ยคือแมนยูกลายเป็นว่าพอใจที่แพ้ 0-1 เพราะถ้าดูโอกาสแล้วน่าจะโดน 4-5 ลูกอ่ะ
เมื่อวานรู้สึกจะมีลูกยิงที่ฉลับปลายสตั๊ดของแม็กควาย
ใช่
ลูกนั้นถ้าไม่ฉลับก็เสียมุมเหมือนกัน
เนาะนะครับเมื่อคืนนี้นี่มีนักเตะหลายคนของแมนยูที่แฟนบ่นยับเลยว่าเหมือนแบบลงมาทำไมอ่ะวิ่งก็ไม่วิ่งเสียบอลก็เยอะอย่างพวกมาคัสแรดฟอร์ดอองโตนี่มาชิอาลเห็นว่ามีภาพที่เทนฮากดุมาชิอาลไว้นะ
ใช่ แล้วก็ทางพอลสโคอดีตนักเตะแมนยูก็ออกมาสับ
ครับ
มาคัสแรดฟอร์ดกับบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมเข้ามาใน Twitter เห็น มีคนจับภาพกล้องของมาคัสแรดฟอร์ดขณะออกข้างสนามแล้วปากเขาอ่านปากเขาพูดว่า
อืม ครับ
ตูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เหรอ
หลุดภาพออกมาอย่างนั้น
เหรอ
นะฮะก็แสดงว่าแบบเหมือนผมว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดปัญหาเรื่องของภาษากายแล้วก็
เนาะจริง
จุดศูนย์กลางที่เป็นเอริกเทนฮากเนี่ยคือถ้าต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างทำมันไม่ได้มาด้วยทีมเวิร์กอ่ะ
สปิริตภายในทีม
มันเป็นแบบนี้ทำไมผมถึงคุ้นเคยรู้ไหม
นะฮะ
ก็ทีมผมเป็นอยู่ตอนนี้ <laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง
เชลซีก็เป็นอยู่นะ คือแรดฟอร์ดเนี่ยผมเห็นเขาโยกตอนฤดูกาลที่แล้วมีช่วงหนึ่งอยู่ด้านซ้ายเล่นดีใช่ไหม
ใช่เล่นดีเล่นดีเล่นดี
ฤดูกาลนี้ตอนเริ่มอ่ะก็อยู่ด้านซ้ายแล้วตอนนี้ยิงไปแค่2ลูกเทนฮากก็เลยลองปรับมาอยู่ขวาบ้างเอาการ์นาโชไปเล่นด้านซ้าย
ครับ
ฟอร์มก็ยังคงเส้นคงวาอยู่
ช่วงท้ายเกมมีจังหวะที่แมนยูไนเต็ดจะต้องดาหน้าบุกใส่นิวคาสเซิลผมเห็นบรูโน่
ครับ
เฟอร์นันเดสลงไปเป็นตัวท้ายเพื่อเปิดบอลยาว ผมเลยถ้าบรูโน่เล่นตรงนั้นนะแมนยูไม่มีทางยิงได้เลยเพราะคนอื่นมันไม่ยิงแน่
ครับ เนาะ ใช่นะครับก็เมื่อคืนนี้แมนยูก็มีข้ออ้างนิดนึงนะครับว่ามันเดินทางไปลำบากตอนแรกเลยผมจะขึ้นเครื่องไปมีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศก็เลยต้องเป็นรถบัสไป
ครับ จ้า
3 ชั่วโมงมันเหนื่อยนักเตะก็เลยล้า
สาบานว่าขึ้นเครื่องก็ชนะ
นะ อาจจะโดนเพิ่มหนักกว่านี้อีกนะ
โอ้แต่นิวคาสเซิลช่วงนี้ก็โหดจริงนะอันนี้ต้องให้เครดิตทางนิวคาสเซิลด้วยนะว่าเขาเล่นดีจริงๆ
เนาะ ครับ นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจบเกมมีสื่อถามถึงฟอร์มของมาคัส แรชฟอร์ด
อ๋อไม่ได้ถามออกไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เทนฮาก <laughs> เทนฮากเลี่ยงที่จะตอบนะเขาบอกเรื่องนี้ไว้เป็นสิ่งที่ผมคุยกับตัวนักเตะผมจะไม่พูดถึงอะไรเกี่ยวกับนักเตะแล้วเพราะครั้งที่แล้วเคยเคสของจาดอนซันโชใช่ไหม
กลัวอีก
แล้วมีปัญหากันยาวเลย นะ
จริงๆก็มีช็อตที่เลกิลอนยิงจะเสียบมุมอยู่แล้วแล้วก็ฟาเบียนแชร์ก็สกัดทิ้งออกมาได้
ครับ
แล้วก็มีลูกจังหวะล้ำหน้า ที่ไปฉลับแล้วล้ำหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์ ยิงโดนเขาปั๊บเขาไม่ดีใจนะเขารู้
นะครับก็ เมื่อคืนนี้ก็มีหลายคนวิจารณ์นะครับว่าแอนโทนีกอร์ดอนตอนนี้เขายังไม่เลือกทีมชาติใช่ไหม ถ้าสมมติเขาเล่นทีมชาติอังกฤษเนี่ยตำแหน่งมันจะทับกับมาคัส แรชฟอร์ดเขามองว่าตอนนี้กอร์ดอนดีกว่าด้วย
มีโอกาสติดแล้วก็ถ้าอังกฤษไม่เรียกสกอตแลนด์มีโอกาสนะ
นะครับ
มีโอกาสที่สกอตแลนด์จะเรียกแต่ว่าผมว่าเจ้าตัวรอแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเล่นกับอังกฤษในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย
ใช่ฟอร์มดีด้วย
ใช่
นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับเตะกันดึกหน่อย 5 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีแมนซิตี้เจอกับสเปอร์
ใช่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเป็นเรียกว่าก้างขวางคอ
ครับ
นะฮะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝั่งสเปอร์แต่หลายคนฮะที่เป็นกองแช่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูแฟนอาร์เซนอลเมื่อหันไปเห็นตัวผู้เล่นที่สเปอร์บาดเจ็บ
โอ้โห
ผมแนะนำเข้านอนได้เลยนะครับ
<laughs> เห็นว่าสเปอร์ตอนนี้นอกจากผู้เล่นบาดเจ็บแล้วมีติดโทษแบนรวมทั้งหมดประมาณ10คนที่จะพลาดสนามคืนนี้
ใช่ฮะ คริสเตียโนโรเมโรติดโทษแบนที่เจ็บมิกกี้ฟันเดอร์เวนเจมแมดดิสัน
เออ
ริชาลีสัน
ครับ
นะฮะเซนเตอร์ต้องใช้เอเมอร์สันรอยัล ยืนคู่กับเบนเดวิส
อ่า
ขวาเนี่ยเป็นเปโดปอโรซ้ายเป็นดิสเตนี่โอโดกี้กลางปั๊บซาเช็คฟิตอีก
อ๋อ
ก็อาจจะต้องใช้อีบิซูมาเล่นกับโจนี่โลเซลโซแฟนสเปอร์ยังงงเลย
ครับ เนาะ
เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่เหรอโจนี่โลเซลโซ
ครับ
มีข่าวบาซ่าจะไปนะไปแทนที่ของเปดรี้ที่เจ็บยาว
เหรอ นะครับส่วนแมนซิตี้เจ้าบ้านเองก็ เกมล่าสุดเจอกับไลป์ซิกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตาม 0-2 กลับมาชนะ 3-2 เป็นเรื่องปกติของแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับ
ใช่
2 ตามอาร์เซนอลอยู่ 4 แต้มนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นมาเตโอโควาซิชเห็นว่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูส่วนจอห์นสโตนเห็นมีข่าวว่า อาจจะมีชื่อนะแต่อาจจะเป็นตัวสำรอง
ครับ ใช่
ส่วนเควินเดอบรอยเนี่ยเป๊ปบอกแล้วว่าน่าจะเป็นช่วงปีใหม่
ใช่ยังเจ็บยาวแล้วก็มาเทอุสนูเนสด้วยตอนนี้ซิตี้หลักๆก็คือเกมรับ
นะ ครับ
นะฮะรูเบดิอาสคลายวอลเกอร์แน่ๆ
ครับ
อีกคนหนึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นยอสโกกวาดิโอหรือว่านาธานาเก้แต่ผมว่าอาจจะเป็นนาธานาเก้เพราะว่าอาเก้ช่วงหลังก็เล่นดีแต่เดายากที่เหลือชุดเดิมเลยฮะ
อืม อืม ครับ
มันจะเป็นแบร์นาโดซิลวาฮูเลียนอาวาเรสนะฮะโรดรีฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์เชเรมี่โดกู
อืม
แต่ อย่าเพิ่ง เรียกว่าหมดหวังนะสำหรับกองแช่งทั้งหลาย
ครับ
เพราะแมนซิตี้16 17 เกมหลังสุดแมนซิตี้เก็บคลีนชีทได้แค่
อืม
4 นัดเท่านั้นนั่นแสดงว่าแมนซิตี้เสียประตูทุกเกม
อืม ครับ
มีโอกาสมากนะครับที่จะโดนสเปอร์ยิง
ครับแล้วเขาว่า ใช่แล้วเขาว่ากันว่าตั้งแต่เป๊ปมาคุมแมนซิตี้ก็มีสเปอร์นี่แหละที่เป็นทีมที่มีสถิติชนะแมนซิตี้มากกว่าทีมอื่นๆนะครับของ
ใช่ ถูกต้อง แต่ถ้าดูความพร้อมของสเปอร์น้ำตาจะไหลนี่ดูสถิติ
นะครับ เออ
ตอมแสบสเปอร์ที่เคยบุกมาชนะซิตี้
อื
3-2 นัดล่าสุดที่เจอกันก็ชนะ 1-0 3 นัดหลัง5
ม ครับ
นัดหลังสุดชนะถึง 3 จริงๆไม่ได้มีแค่สเปอร์นะ
อืม
ลองนึกอีกทีมหนึ่งพี่ท็อปที่เคยทำแสบแมนซิตี้
ทีม
คริสตัลพาเลซ
พาเลต ใช่ใช่ใช่มีพาเลต
แอนดรอสทาวเซนไงที่ยิงประตูสุดสวย
ครับ
นั่นก็จอมแสบเหมือนกัน
เขาบอกว่าในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาคุมแมนซิตี้นะครับสเปอร์ชนะแมนซิตี้ไปได้6ครั้ง นะ
แต่เห็น line up อังเก้บอกน้ำตาจะไหล
ครับ
3 เกมติดแล้วนะ
แต่อังเก้บอกว่าแม้ว่าตัวผู้เล่นจะเป็นยังไงไม่ดีแค่ไหนก็ยังบุกบุกบุก
<laughs>
10 คนฉันก็จะบุก9 คนก็จะบุก
ไอตอนเจอเชลซีนะดังโดนไป
นะ
4-1 แล้วเชลซีอย่างทื่อคือถ้าคุณเล่นแบบนั้นนะในการเจอกับเชลซีนะ
ครับ
ผมบอกตรง
เนาะ
<laughs> ไก่
น่าจะเกิน5
พรุ่งนี้เตรียมเลย5 ดาวอ่ะเพียบเพียบ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับก็ถือว่าคือที่แน่ๆคืนนี้น่าจะยิงกันเยอะ
ใช่
เนาะ
คู่นี้ชอบมักจะยิงกันเยอะค่อนข้างเยอะอยู่
ครับนะครับเอาไปที่เรื่องของหมัดมวยกันบ้างนะครับบัวขาวบัญชาเมฆเมื่อวานนี้ต่อยคิกบ็อกซิ่งเป็นไฟท์สุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับคือถ้าใครติดตามบัวขาวเนี่ยตอนอย่างมหกรรมกีฬาซีเกมเขาเป็นผู้จัดการทีมคิกบ็อกซิ่งนะ
ตอนแรกเกือบจะ
จะไปต่อยจะไปละ
ไม่ได้เดินทางไปด้วยมั้งตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับก็เจ้าตัวบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับการชกคิกบ็อกซิ่งนะครับเจอนักชกจากสเปนนายาเนสไอมาน
นี่เคยเจอกันเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วใช่ไหมโอ้โห
5 ปีที่แล้ว คุณหลุนไฟตอนนั้นบัวขาวชนะน็อกตั้งแต่ยกแรกอ่ะ
โอ้โห
มาไฟเขาบอกเขาคาใจ
นี่ขนาดสูงกว่าใหญ่กว่านะ
แต่ยกแรกก็โดนนับไปนะคาใจเนี่ย
คาที่
<laughs> นะ
<laughs> จากคาใจเป็นคาที่
แล้ว แต่สุดท้ายเขาอึดมากอย่างน้อยก็ดีกว่าเดิม
ใช่
5 ปีที่แล้วโดนน็อกยกแรกอันนี้ครบ3ยกอ่ะ
แต่จริงดูรูปร่างแล้วเนี่ยฝั่งเราน่าจะเป็นรองแต่บางทีมวยไทยเนี่ยพอตัวสูงแล้วจังหวะออกอาวุธมันช้านะเก้งก้างไปหน่อย
ใช่ ครับนี่ดูครับร่างกายดีด้วยนี่บัวขาวก่อนหน้านี้เพิ่งต่อยกับแสนชัยใช่ไหม
ใช่
นะครับก็มาต่อยไฟนี้ตอนนี้คือไฟเขาอาจจะดูแบบไม่เป็นทางการแต่บัตรเนี่ยโอ้โหคนซื้อเยอะนะถ้าเป็นมวยสากลก็เหมือนกับแมนนี่ปาเกียวเหมือนฟอยอ่ะ
ก็ วันก่อนเนี่ยได้มีโอกาสอ่านข่าวนี่แหละแล้วก็
ครับ
จังหวะซ้อมของบัวขาวเนี่ยกำลังซ้อมแล้วก็มีเขาเรียกพี่เลี้ยงมาซ้อม
อ่า
ก็ต่อยมีอยู่ช็อตหนึ่งกำลังคือต่อยไปหมัดหนึ่งแล้วก็คงเราก็คิดว่าคงจะต้องรัวต่อยที่ท้องแหละ
อ่าฮะ
แกถีบยอดอก
อ่าฮะ
พี่เลี้ยงกระเด็นไปติดเชือกอ่ะผมนั่งอ่านข่าวนี่ใจถ้าตรงนั้นเป็น
<laughs> น่าจะตกเว
กระเด็นออกลาดดำเนินอ่ะกระเด็นออกถนนลาดดำเนินขนาดพี่เลี้ยงอ่ะถีบอ่ะ
นะ เออ เออ
จากตรงนี้นะกระเด็นไปตรงกล้องเนี้ย
เออ เออ
ปุ๊บปุ๊บถอยปุ๊บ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 
ของเราเนี่ยตกเวทีตกบันไดกระเด็นเข้าถนนเลยใช่ไหม
นู่นไม่ออกจากหน้าในสนามออกถนนลาดดำเนินอ่ะออกหน้าถนนเลยอ่ะ
แรงมากเนาะตอน
โหถีบแรงถีบแรงมาก
ครับก็ตอนนี้บัวขาวบอกว่าสำหรับคิกบ็อกซิ่งน่าจะพอละเดี๋ยวจะลองดูการชกแบบศิลปะการต่อสู้แบบอื่นดูบ้าง
จะมีอะไรอีกไหมยูยิสูหรือไงยูโด
แต่ MMA อาจจะไม่ MMA นี่มันอาจจะหนักหน่อย
ไม่เอาเนาะมวยกรงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ถ้ามวยไทยผมว่าน่าจะมวยไทยทางนี้แหละ
แกคงไม่จะไปทางสายเทควันโดยูโดไม่เอานะโอ้โห
ไม่ทางโน้นหรอกนะครับก็ยังขายได้อยู่อ่ะ
คงจะเนี่ย ขายได้นะฮะ
นะครับเดี๋ยวมีไฟท์เขาจะต่อยกับแมนนี่ปาเกียวไหมเหรอ
ครับไม่รู้จะยังต่อยกันอยู่ป่ะนะ
ที่มีแถลงข่าวนะ
<laughs> ไม่รู้จะยังต่อยป่ะนะ
เห็น ที่มีข่าวตอนนั้นนะปาเกียวมาเมืองไทยด้วย
ใช่ ครับ
นะครับเดี๋ยวรอดูจะมีไฟท์สำคัญหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับอยากชกกับปาเกียวแล้วปรากฏว่ามีคนจัดให้จริงๆด้วย
ใช่แล้วปาเกียวอ่ะตอนนี้เขากำลังลุ้นอยากจะไปต่อยโอลิมปิก
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวลุ้นปีหน้ากัน ส่วนเรื่องของน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับไปได้แชมป์เวิลด์กรังปรีไฟนอลปีนี้นี่ได้มา6แชมป์มานะ2023
รวมทั้งหมดแกได้ไปกี่เหรียญนะ12เหรียญป่ะ 12 เหรียญ
12 ใช่ 12 สมัยอ่ะสำหรับเวิลด์กรังปรีนะเฉพาะเวิลด์กรังปรีนี่12สมัย
โอ้โห แล้วถ้าจำกันได้คู่แข่งเนี่ยอาเดรียนาเซเลโซอิเกลเซียสเนี่ยนี่คือคู่แข่งที่เราปาดหน้าตอนโอลิมปิก
โอลิมปิกไง
ที่เตะจนวินาทีสุดท้ายทำไมผมจำได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นผมไปกดตามไอจีเธอ
เหรอตามไอจีน้องเทนนิสเหรอครับ
ถูกต้อง ไม่ใช่ไม่ตามฮะ ไม่ตามไปตามน้องอิเกลเซียสนี่แหละ
<laughs> สเปนเนี่ย แต่สวยจริง
แล้วแกมามีช่วงนึงมาซ้อมที่เมืองไทยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่นะครับก็รอบชิงเจอกับอาร์เดนาเซเลโซอิเกเซียสและเราชนะไป 2-0 ยกนะครับอันนี้
ครับ
ไม่ตื่นเต้นเหมือนโอลิมปิกตอนโอลิมปิกตอนนั้นจะเป็นกติกาเก่าเนี่ยจะเป็นคะแนน3ยกใช่ไหม
ใช่ ก็ครั้งล่าสุดที่เอเชียนเกมไงเอเชียนเกมนี้ล่าสุดที่ว่าต่อยหมัดเดียวคะแนนรัว
อันนั้น คืนปรื๊ดน่ะ
<laughs> เนี่ยคนซ้ายผมจำได้
ครับตามไอจีคนขวาก็สวยนะตามด้วยสิ
ยังเดี๋ยวเนี่ยจบทัวร์นาเมนต์ก่อน
<laughs> นะครับตอนนี้น้องเทนนิสเนี่ยเพิ่มสถิติเป็นนักกีฬาเทควันโดหญิงได้แชมป์เวิลด์กรังปรี12
นะฮะ
สมัยสูงที่สุดเลยนะครับมากที่สุดแล้วก็เป็นแชมป์ที่51ในการแข่งขันเทควันโด
โอ้โห ก็ดูแล้วอาจจะเอเชียนเกมมันน่าจะเลิกแล้วอย่างล่าสุดบอกแต่ว่าในโอลิมปิกที่ปารีสก็อาจจะครั้งสุดท้ายมั้ง
ครับ ใช่น่าจะสั่งลาแหละนะครับแล้วเจ้าตัวนี่โอ้โหเป็นสุดยอดนักกีฬาจริงเนาะ
มีแววนะ ครับ
โอ้โหนะครับคือการเป็นแชมป์อย่างที่บอกไปว่ายากแล้วการป้องกันแชมป์ยากมากกว่าแต่เจ้าตัวทำเหมือนสบายๆ
ถูกต้อง ผมเห็นผู้ท้าชิงขึ้นมาหลายคนนะ
เนาะ
สุดท้ายเสร็จหมดนะ
ใช่นะครับสุดยอดจริงๆ
ครับ
ไปดูเรื่องของกีฬาที่ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ควรเป็นกีฬาดีไหมสำหรับการแข่งขันตบหน้า
โอ้
Slap Fighting
แสดงว่าการแข่งขันนี้โอ้โหดูภาพ
ดูดิ นี่แป้งเลยนะ
นี่อันนี้เขาใส่ไดไอซ์เหรอเอฟเฟกต์ใช่ป่ะ
แป้งเพื่อลดหรืออะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยแต่จริงกีฬานี้มันผมเริ่มมาก่อนนะ
เหรอ
แต่เป็นการแข่งขันฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ชายกับชายนะชายกับหญิง
อ๋อแล้วคุณเป็นคนทำ
ผมเป็นคนโดนทำฮะ
นะ
โดนภรรยาผมทำ
เอาแข่งมันต้องสลับกันไม่ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหไม่ฮะไม่มีสลับเลยอันนี้
เหรอเน้นๆ
เชื่อไหมถ้าคนเมื่อกี้มาตบใส่อ่ะ ผมคอหมุนรอบนึงเลยนะโอ้โห
นะครับคือตอนนี้หลายคนวิจารณ์ว่า
มันแรงอ่ะ
มันเป็นกีฬาได้ไหมอ่ะ นะครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆ
อืม
ตอนนี้เห็นว่าเขามีการบรรจุให้เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับที่ลาสเวกัส
โอ้โห
ก็จะต้องมีการใส่ฟันยางมีใส่ที่อุดหูแล้วก็มีทีมแพทย์อยู่ใกล้ๆไม่รู้ว่าตบไปแล้วเกิดน็อกขึ้นมาชักขึ้นมาทำไง
ผมจำ ได้มีคลิปอยู่คนหนึ่งอะที่แบบหัวโล้นๆหน่อยตบแล้วหน้าเขาบวมไปฝั่งหนึ่งอะอันนี้ในมุมส่วนตัวนะผมว่าไม่น่าเป็นกีฬา
ครับ เนาะ
มันจะมีอันนึงที่ว่าเป็น pillow fight อะ ที่เอาหมอนตีกันอันนั้นยังดูโอเคกว่าอีก
ดูโอเคก่อนนะ
อันนี้ผมว่ามันดูแบบรุนแรงแล้วก็เวลา
มันอันตรายอ่ะ
มันมีภาพออกมาในคลิปไวรัลต่างๆแล้วเด็กๆไปดูอะผมว่ามันสร้างความรุนแรงแล้วมัน คือกีฬาเป็นการดวลกันระหว่างแบบเข้าใจแหละมันเป็นร่างกายในการดวลแต่ว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้หนักไปหนักไปหนักไป
แล้วจะบอกว่าเป็นศิลปะการต่อสู้มันก็ดูไม่เป็นศิลปะการต่อสู้นะ
ใช่ มันอยู่ของ
มันอันนี้ใจถึงอย่างเดียวเลย
พัวกันน่ะ ใช่นี่แค่ภาพนิ่งนะถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวโอ้โหรุนแรงบางทีตบเสียงดังแบบดังมากดังมาก
ครับ คุณปาล์มนัดคุณโทนเลยดิลองแข่งดูรายการนี้โปรโมทรายการนี้ในบ้านเรา
ฮะ เหรอ ผมว่าคนอยากตบคุณโทนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
คุณเริ่มคนแรกก่อนเลยแล้ววิ่งหนีเลย
ใช่
ดีมากเลย
เอาพร้อมเอ้ยพร้อมยังหันมาตบพัว
ปุ๊บแล้วไปเลย
ล่วงแล้ววิ่งหนีครับ
นะครับ ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับเป็นคลิปจากเทสลาปล่อยโฆษณาตัวใหม่ ของ Cybertruck นะครับกระบะไฟฟ้าตัวใหม่
เหรอโอ้โหกระบะไฟฟ้าอีกแล้วเหรอโอ้โห
ใช่เขาเป็นการเอา Cybertruck แข่งกับรถ Porsche นะครับแข่งทางตรงระยะทางประมาณ1ใน4 1/4 ไมล์ก็ประมาณ400 เมตร
ครับช่วงนี้มี
นะครับ
Motor Expo ด้วยนะ
ใช่นะครับ
โอ้โหดูเร็วเหมือนกันนะ
คือภาพในช่วงแข่งขันเนี่ยผลเป็นรถ Cybertruck ชนะไปแบบบุดหวิดแต่ Cybertruck เขามีพ่วงมาด้วยนะเหมือนมีรถ Porsche พ่วงมาอีกทางหนึ่ง
เหรอ
คือพ่วงติดกันแล้วแข่งกับรถ Porsche อีกคันหนึ่งเหมือนต่อให้
ครับ ก็ลองทำให้แพ้ดูดิ
เนาะเขาต้อง
<laughs> ลองดิทำโฆษณา
เขาแพ้ก็ไม่ได้เป็นคลิปอะ
ลองแพ้ดูดิ
นะ
กล้าป่ะไอ้พอสเหยียบคันเร่งเต็มที่ป่ะแต่แตะอย่างงี้ป่ะแป๊ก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 
ครับอ่ะลากันด้วยคลิปนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ